ชิงช้าสวรรค์ 2024 สเปเชียล รับชมแบบจุใจจัดเต็มความสนุก ไปกับนักร้องเจ้าของเพลง100 ล้านวิว การทัศนะ
ยมราชาโนทาเวสสุวรรณโนจงสำแดงแก่ข้า
พร้อมบุกเบื้องหลังการเตรียมตัวของทั้งสองโรงเรียนไปกับช่วงตะลุยหลังเต็นท์
ตะลุยหลังเต็นท์โรงเรียนวัดทรงธรรมมาแล้ว
ผมมองแล้ว ไม่น่าจะเป็นอะไรได้นอกจากจรวดครับ 3 2 1 ฟู
วันเสาร์ที่ 20 มกราคม เวลาบ่าย 3 โมง 45 ทางช่อง Workpoint 23
โอมสิบทิศเท้าฟื้นเจริญศรี
เป็นไงเสียงเป็นไงเสียงพี่ก่อน
เสียงดีค่ะ
ครูสลาเสียงผมเป็นไงฮะ
เสียงดีมากครับ